ลากแล้วครับโอ้โห
เอาละครับเอาละครับเอาแล้ว
ตัวแรกก็เอาแล้ว แป๊บเดียวก็เอาแล้วครับ
ถึงหนึ่งนาทีครับ
มาดูนะครับปลาดุกครับนี่ ฝีมือลุงเอกล้วนๆวายกระโดดออกเลยเว้ย ปลา ปลาหัวปลา ตัวแรกเลยลุงโอ้โหลากไปไหนเนี่ย ตัวแรกเลยจระเข้มาแล้วเว้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจระเข้ของแท้เว้ย เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยของแท้เว้ย สวัสดีครับผม Mister Sun สาม เอส อี วันนี้อยู่บ้านสวนครับบ้านสวนป้ากิ๊กลุงเอกครับ มาเช็คปลากันหน่อยครับบ่อลุงเอกครับตัวใหญ่มากเลยตอนนี้ มาดูครับนี่ วันนี้ใช้เหยื่อนะครับ
เนี่ยปลาดุกกลาง
เหยื่อปลาดุกครับนี่ครับนี่เป็น เป็นอาหารปลาเนาะ อาหารปลาแช่น้ำนิดนึงครับใส่น้ำน้อยๆให้มันอมน้ำเข้าไปดูดเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเนี่ย ดูดอมเข้าไปครับเวลาจับมันก็จะเนี่ยครับจะเหนียวติดเนี่ย บี้ติดได้เลยนะ ปั้นได้เลยครับสบายๆเลยครับไม่ลุยครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ดีมากเลยนะ ไม่เหมือนที่บ้านที่ของของพ่อน่ะ โดนน้ำปุ๊บลุยแตกหมดเลยอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่ครับกู
ฮะของเบทาโกเหรอ โอ้เบทาโกของจริงครับของดีครับเหนียวหนึบ เอาไว้ตกปลาได้เลยนะของเบทาโกใช่ไหม อ่า โฆษณาไม่ได้เข้านะโฆษณาให้เขา <laughs> นี่อ่าลง นะ ปลาดุกฉลาด
เอาละครับเอาแล้ว
ตัวแรกก็เอาแล้ว แป๊บเดียวก็เอาแล้วครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
แป๊บเดียวครับอือหือ
เฮ้ย
ว่าไงว่าไงเซียนตกปลา นี่
เอาแล้วเอาไปปิ้งแล้ว
เอาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ดูลุงเอกไม้สองครับ ลงแป๊บเดียวกินเลย แต่ว่าปลาดุกฉลาดนะแถวเนี้ยถ้ากวนมันนิดนึงมันจะเริ่มเริ่มไม่กินนะฮะมันจะ ดูยาวครับเข้าขาแล้วครับเร็วมาก นะฮะ เร็วมากครับกินดี ฟุบมาเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวที่สองครับจัดไปเลยครับวันนี้ แข่งกับพี่เอกหน่อยมา
อยากทานไซส์ใหญ่สุดมา
เอาไซส์ใหญ่ใช่ไหมไม่เอาปริมาณใช่ไหม
เอาไซส์ใหญ่ดิ
เอาไซส์ใหญ่สุดนะครับมาแล้วครับมาแล้วเร็วมากเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าเอาไปเดี๋ยวเผื่อให้ยายด้วยเนาะ
ได้
อืมไว้ตกกินครับบ่อบ่อลุงเอกไว้ตกกินนะครับ มันจะเลี้ยงไว้ขายนะ ไม่มีเวลาขายครับไม่มีเวลาตกมาขาย <laughs>
ข้าวครับกับข้าว
วันนี้มีทีเด็ดนะมีปลาจาระเม็ดนะครับปลาคูนะครับปลาจาระเม็ดน้ำจืดนะครับ ตัวอ่ามีขอบสีแดงด้วยนะ ลุงเอกตกมาตัวใหญ่มากครับ เขาบอกใหญ่สุดได้เป็นจานนะนะเป็นกระมังเลยนะพี่เอก
อืมโตไวมาก
จริงโตไวมากเขาบอกว่าแล้วลงเลย ของผมเงียบกริบเลยครับ ten minutes later one hour later one year later twenty year later oh my god one million year later มุมนี้เงียบกริบไปดูของลุงดิ ไปดูของลุงดีกว่า โอ้โหอันนี้ลงปุ๊บได้ปั๊บลงปุ๊บได้ปั๊บ
นี่ไซส์ดีหน่อยครับ
อันนี้อันนี้ลงไปเงียบกริบเลย
ตัวเล็กด้วยลากแรงมาก
ลากซะจนแบบชน ชนผักตบอะ
หมดแล้วมั้ง
เหยื่อหมด
ตัวเล็กเลย
ไอ้ตัวตัวเล็กอะ ลากโขดไป
มันลากโหด
ลงไปลากโขดเหมือนโกรธกันมา ลากแบบชนผักตบเลย น่าจะตัวเล็กกันนะ ไม่ทันครับไม่ไม่ทัน ไม่ทันได้วัด <laughs> ไปเลย อ่า ยังแข่งนะครับแข่งกับลุงเอกนะนี่ไซส์ลุงเอก ลุงเอกได้มากี่ตัวละอุ้ย สี่ตัวแล้วเหรอ
อืม
สี่ตัวโอ้โหมีไซส์ใหญ่ด้วยบ้าจะตามทันไหมเนี่ยมา เฮ้ยไม่ใช่ปริมาณนะว่ะเอาไซส์
เอาไอ้ช่อนยักษ์สักตัวเดี๋ยวมีไอ้ช่อนนะ
โอ้โหไซส์ จัดไซส์อย่างเดียวนี่ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวได้ ตัวใหญ่แน่นอนเรา ไม่ต้องกลัวนี่ แต่ว่าตัวเล็กตัวเล็กมันเริ่มมามุมนี้ เฮ้ยวันนี้ไซส์ใหญ่เว้ย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้ยตามไม่ทันอย่างนี้ มาครับไซส์ใหญ่ครับคุณป่อง
ตัวใหญ่อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวตัวเล็กปล่อยนะ
อืมนี่โหใหญ่เว้ยอันอันไหนตัวเล็กที่แบบมันไม่ได้เจ็บอ่ะ
เออถ้าไม่มีแผลปล่อยนะก่อนก็ได้
โอเคปะ ย้ายไม้ย้ายไม้ครับตอนนี้ ปลาดุกมันฉลาดครับมันพอมันกวนสองสามตัวปุ๊บเนี่ยเสียงดังก็หนีละ ไม่ยอมกินนะฮะ ดูก่อนว่าปลาดุกได้กี่ตัวนะมามาดูกันดูนะครับปลาดุกครับนี่ ฝีมือลุงเอกล้วนๆวายกระโดดออกเลยเว้ยเฮ้ยอันนี้มันลายรัสเซียไม่ใช่เหรอ ย้ายหมายครับย้ายหมายมาคลองไส้ไก่ฝั่งนี้นะครับ คลองเล็กแต่ปลาไม่เล็กนะครับปลาใหญ่นะครับอ่ามาเลยครับเดี๋ยวจะจัดปลาปริญญานะครับแอลแมวปิรันย่าครับไม่ใช่ปริญญานี่ดูนะครับ แหมคลองไส้ไก่มาเลย นะครับ ตอนลงเนี่ย ตอนลงนี่อยากลงนะแต่ว่าพอมันโตมาไม่อยากได้มันแล้วใช่ไหม
เออมันไปกัดชาวบ้านไง
เออ ปลานี่ครับปลาคูครับปลาจาระเม็ดนะครับปลาจาระเม็ดน้ำจืดครับ กรมประมงนำเข้ามานะครับให้ชาวเกษตรกรเนาะ มาเลี้ยงกันเลี้ยงไปเลี้ยงมาครับตัวมันใหญ่มากนะ มาเป็นกระมังเลยครับตัวมันใหญ่ถึงกระมังเป็นจานเลยนะฮะ อ่าไซส์มันใหญ่เกินที่ผู้บริโภคจะบริโภคกันเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมกันนะครับราคามันเลยลงเฮ้ยผึ้ง ผึ้งเห็นตายละ เนี่ย เห็นผึ้งครับเดี๋ยวให้ดูผึ้ง แหมอันนี้ต่อยเจ็บแน่นอน นี่ไง
อ้าวพี่ไม่เห็นเลยนะ
เขาไม่เห็นเนี่ยเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆจำจำได้ตอนเด็กๆนะ
โอ้โห โดนเต็มหัวใช่ไหมโอ้โหเราไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้โห ตอนเด็กๆนี่มันลุมต่อยเลยเนี่ย
เอ้ยพี่เฉียวเข้าเฉียวออกทุกวันเลย
ใช่ตอนเด็กๆนี่วิ่งปุ๊บโอ้โหข้างๆนี่เฉียวมันโดน
อ้าว ล่าสุดพี่ก็เพิ่งไปดันนี่ขึ้นนะ
เออ
โอ้โหเต็มเต็ม
แสดงว่ามันไม่ค่อยดุหรือเปล่าอยู่ใกล้ขนาดนี้มันยังไม่นี่เลย
ไม่ ไม่ใช่ไม่ดุน่าจะไม่โดนมันอะ
อ่าเรียบร้อยครับเมื่อกี้ปลาดุก พ่ายแพ้ยับเยินครับไม่ได้สักตัว <laughs> อ่ะจัดไปครับลุงเอกจัดไปละ ชนะไปแล้วครับหนึ่งแต้มครับรอบนี้ มาแข่งใหม่ครับเอาปลาอะไรจาระเม็ดใช่ไหม
อะไรก็ได้ตัวใหญ่สุดอะ
ไม่ เอางี้ปลาจาระเม็ดเนี่ยใครตกได้คนแรกเลยชนะ
เออ
อ่าส่วนปลาอื่นนะอันไหนใหญ่สุดชนะ
เออ
มีสองอย่างนะครับสองอย่างมาลุยเลยครับ เมื่อกี้พ่ายแพ้ย่อยยับรอบนี้ต้องใช้คาถาละ เดี๋ยวเอาคาถานะ <laughs> อันนี้มันพันอยู่เดี๋ยว ใช้คาถาเรียกปลาก่อนดีกว่า หย่อนแล้วครับหย่อนแล้ว อ่า มาเรียกปลา นี่อะไรเฮ้ย ตัวแรกเลยลงหูลากไปไหนเนี่ย
ตัวแรกเลย ตัวแรกเลยว่ะ
ตัวแรกเลยจระเข้มาแล้วเว้ย
ชนะแล้วเนี่ย
โอ้โหคาถาอะไรเนี่ย ฮะเมื่อกี้ปลาดุกแพ้ครับตอนนี้จระเม็ดชนะก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวดูปลาอื่นนะ ปลาอื่นแค่ใหญ่สุดชนะนะครับนี่มาเลย โอ้โหมา ดีนะครับปลาแบบนี้มันไม่ค่อยมีเงี้ยงนะ ไม่เหมือนปลาทะเลนะครับ ปลาดุกปลาอะไรเงี้ยมีเงี้ยงมันอันตรายมาก อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน ปลาจาระเม็ดน้ำจืดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม หรือว่าเขาเรียกว่าปลาคูนะครับ ปลาคูปลาคูนะปลาคูเนี่ยมา เนี่ยครับ ว่าเขาว่าเป็นปลาอะไรนะ ปลาสายพันธุ์ปลาย่อยของปลาปิรันย่านะครับดูฟันดูปากนะ บอกน่ากลัวมากนะ เนี่ยฮะ เนี่ย เอามืองับเนี่ยงับมือขาดเลยนะครับ ดูเนี่ยนี่ ฟันมันคล้ายๆกับอันนี้นะ เนี่ยเหมือนฟันฟันคนไหมนี่เหมือนซี่ๆฟันคนไหมเงี้ยเนี่ย เหมือนมากนะ อันนี้ยังตัวเล็กนะครับมันมีตัวใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวใหญ่ดีกว่าว่าปลาไอ้ปากมันจะเป็นยังไงนะ โอ้โหเนี่ยตัวแรกครับลงปุ๊บจัดเลย ไป ยังไงก็ไม่เชื่อครับว่ามันกินเนี่ย เป็นปลากินพืชกินอะไรเนี่ยไม่เชื่อแน่นอนนะ โอ้โห สายพันธุ์ย่อยของปลาปริญญา ปิรันยานะครับเนี่ยฮะ ลงปุ๊บมันหิวโหยขนาดเนี้ยลากหายไปเลยยังไม่ทันทำได้ไม่ เฮ้ย อันนี้มาแล้วครับลุงมาแล้ว มาลุงมา นู่น
ตะเพียนมาแล้ว
ปลาตะเพียน บอกแล้ว คลองไส้ไก่คลองเล็กแต่ปลาไม่เล็กนะครับปลาใหญ่นะครับดูนะ นี่ดูดูเทียบไซส์กันแล้วกันดู ฝ่ามือครับฝ่ามือ อรหันต์ <laughs> โอ้ยดูปากปากฉีก
เฮ้ยนี่ ลาลาปลาตะเพียนเนี่ยสุดๆเลยนะ
เอาเลยเอาเลย ใช่โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ย เนี่ย ขุดคลองไส้ไก่โอ้โหโคตรดีเลยเนี่ย จริงๆไม่ต้องไปซื้อกินนั่นแหละ เนี่ยลุงเอกเนี่ยไม่ซื้อกินเลยนะอยากกินวันไหนก็ตกขึ้นมาทำกินเลยโอ้โหต้มยงต้มยำ สุดๆอ่า
ลาปลาตะเพียน
เอาไว้ ปลาตะเพียนไซส์เมื่อกี้ไซส์ครึ่งโล จะบอกว่าของลุงแค่เนี้ยนี่นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของผมนี่ต้องอย่างนี้เลยนี่ สองมือประกบเลยจะได้ไหม มีเปล่ามีไซส์สองมือประกบไหม
ปลาบึกไงไอ้ยักษ์อ่ะ
บึกยักษ์ไง
ยักษ์มีตัวนึง
อันนี้ครับมาดูทุ่นกันนะครับดูทุ่นนี่เลย เดี๋ยวเมื่อกี้ปลามันน่าจะลากไปละ หุย หุย ของแท้ครับของแท้ครับจาระเม็ดใหม่แล้วครับ ของแท้ครับโอ้โห
เออเล็กหน่อยนะ
ตัวเล็กลงมาหน่อยนึง ครับเว้ยเดี๋ยวก่อน
ระวังเบ็ดนะ
นี่ดูปากมันนะ นี่
คมด้วย
เห็นฟันมันยัง เดี๋ยวเอาเบ็ดออกก่อนเดี๋ยวให้มันให้มันลองงัดดู นี่ครับนี่เดี๋ยวให้ลองงัดดูนะ เป็นไงนะ เฮ้ยกัดโอ้โหดังกึบเลยครับ เดี๋ยวมันไม่ยอมกัดไว้ กี้มันกัดกึบเลยครับ
ตกใจอยู่
อ่ะ ปล่อยครับปล่อยลงน้ำดีกว่าอ่ะ งับ เรียบร้อยครับ จาระเม็ดตัวที่สองครับมาแล้วครับ มาครับปั้นเหยื่อต่อครับ เหยื่อปลาที่ดีคือเหยื่อเบทาโก <laughs> โฆษณาให้เขาตลอด <laughs> อ่ะ นี่ครับนี่ปั้นดีครับ ดีจริงนะเพราะว่าพันยี่ห้ออื่นเนี่ยบางทีเอามานะ แช่น้ำอมน้ำเนี่ย มาจับปั้นไม่ได้นะครับลุ่ยหมดนะครับ อันนี้ปั้นแบบปั้นเหนียวหนึบติดเลยเนี่ย เหนียวหนึบติดนะครับเหมาะเหมาะกับการไปลุยตกปลานะ เนี่ย น่าสนนะครับมา ปลามันกินเร็วมาก เนี่ยลากแล้วครับไปละ <laughs> แต่แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเหยื่อหมดนะฮะ คุณดู โอ้ย ชอบติดว่าแล้วแป๊บเดียวเหยื่อหมด อะไรวะเนี่ย นี่ถ้าแข่งปริมาณเนี่ยแพ้เรียบร้อยครับ แต่เสียใจด้วยนะครับแข่งว่าใครได้ตัวแรก <laughs> แข่งปริมาณนี่แพ้แน่นอนเลยครับนี่ครับตัวใหญ่อีกแล้ว มาแล้วปลาจระเม็ดเยอะมาก อ่ะลุงลุงเลี้ยงไว้ ลงกี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนนะ สี่เดือนตัวจริงๆอ่ะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับเนี่ย เห็นลุงได้ใหญ่กว่านี้นะแต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะ กลางๆแต่ลุงบอกว่าไม่ไหวครับมันไล่งับปลาตัวอื่น
รอบที่แล้วใหญ่กว่านี้ ปลานิลปลาทับทิมอาหารกุดหมดเลย
เออโดนมันงับหางหายหมดนะ คือแบบฟันมันฟันเหมือนคนมากฮะ น่ากลัวมาก ตอนแรกเลี้ยงไม่รู้นะพอเลี้ยงสักพักไม่อยากได้มันนะครับ
ผมว่าปลานิลหางกุดได้ไง
มันโดนงับตัวอื่นหมดเลยไปลุยกันต่อ <laughs> โชคดีครับโชคดี บาย สงสัยปลาตัวอื่นที่ไซส์ใหญ่ก็น่าจะแพ้เหมือนกันนะ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ ลูกเอกได้ปลา ปลาตะเพียนไซส์มือไปละ ไปลง เดี๋ยวมันลาก ปลาเยอะปลาเล็กเยอะ วัดสวนเลยครับโอ้โหไปไหนละ วัดสวนหายครับนี่ มา ลงอีกทีนะ ตรงเนี้ยปลาเล็กเยอะมันมันแบบลงโอ้โหดูดิ รู้แล้วเดี๋ยวมีมีแต่ปลาเล็กมันมันไล่นะเห็นไหม แป๊บเดียวเดี๋ยวย้ายใหม่ดีกว่าปลาเล็กกวนครับปลาใหญ่ไม่กิน ไม่ต้องดูของเราแล้วครับนะนู่นนู่น นู่น มันมาแล้ว เฮ้ยแต่ไซส์นี่ใหญ่ว่ะ
ได้ไหม
ตัวนี้ใหญ่อะใหญ่กว่าใหญ่กว่าป่ะ
แต่กว่าทุกตัวตะกี้ป่ะ
เออใหญ่กว่าใหญ่กว่าอ่ะเดี๋ยวนะขอจำนิดนึงมาตัวใหญ่ไงครับเมื่อกี้จะเห็นโหใหญ่กว่าจริงๆใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะเออ
เหมือนปิรันย่าเลยอ่ะ
โอ้ย
ตายอ่ะ
เดี๋ยวกัน ดีมันไม่ค่อยมีเงี้ยงนะอ่ะไปตรงนู้นดีกว่าป่ะ เอาผ้าดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ใช่อยากดูฟันเนี่ยเมื่อกี้ตัวเล็กมันฟันมันไม่ชัด
อยากดูฟันมันใช่ไหม
นี่นะเฮ้ย
ฟันบอลนะเหมือนเหมือนคนเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อ่ามันไม่นิ่งครับ
เฮ้ยเด็กฟื้นแล้ว
อ่าดูนะ
โอ้โห
เนี่ย เฮ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะอ่าเห็นหรือยังฟันล่าง
โอ้ โห
เหมือนคนไหม
เหมือน
เหมือนไหมเนี่ยดูยัง
เหมือนปีศาจ
ในการเหมือนปีศาจเลยเนี่ยอ่ะ จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปลูก เอา โอ้โหดูดิ นี่ฟันล่าง
ของไม่อยู่ลงมาได้เลย
นี่ฟันบนไม่กล้าเอามือเข้านะ เนี่ยเจอฟันอย่างเงี้ยไม่กล้าเอามือเข้าเลยครับ นิ้วหายอ่ะ <laughs> โอ้ นี่นี่แหละครับ ใครบอกว่า คือธรรมชาติเนาะ แต่คิดว่ามนุษย์เนี่ยมีทั้งเขี้ยวใช่ไหม ไว้เคี้ยวเนื้อใช่ไหม แล้วก็ฟันกรามไว้ไว้บดพวกพืชผักใช่ไหม อันเนี้ยเนี่ยดูสิ มันเป็นฟันเหมือนเนี่ย มีทั้งเขี้ยวนั้นแหลมๆข้างในด้วยเนี่ยมันไม่ใช่ละเอ้ยเดี๋ยวไม่ชัดอ่ะดูนี่อ่ะเนี่ย เนี่ยมีทั้งเขี้ยวมีทั้งฟันเหมือนมนุษย์เนี่ย โอ้โห อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ปลากินพืชเนี่ยไม่น่าจะเชื่อแล้วเนี่ยโอ้โหดูตัวลายเหมือนกันนะ ครับอ่ะลูกสาวมาดูปลาจระเม็ดกัน หนูหนูเคยเห็นปากมันยังมันดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวพ่อให้ดูให้ดูปากมัน ดูฟันมัน เนี่ยหนูเห็นฟันไหม ฟันเหมือนเหมือนเหมือน
ปลาปิรันย่า
เออเหมือนคนไหม ฟันเหมือนคนเลยนะ เนี่ยครับ ตัวเมื่อกี้ยังเก็บไม่เสร็จเลยครับลุงได้แล้วครับ โอ้โหแสดงว่ามันมันฝูงมันอยู่ตรงนู้นนี่ มาอีกแล้ว อ่ะเปิดเลยครับนี่ โอ้โหหลายตัวแล้วครับ <laughs> มันครับเนี่ย เนี่ยแค่ตกแค่ตกมากินนี่ก็พอเลยครับเนี่ย สุดๆนะเยอะอยู่นะครับ ไป
สามตัว
ให้ลุงนี่หมานแท้ เนี่ย ปลาจระเม็ดเนี่ยหมานมากเลยได้ละ
ปลาปิรันย่า
โอ้โห มา สุดๆว่าวันนี้ตั้งใจเอาตัวนี้ก็ได้แต่ตัวนี้ไว้ ดูครับลงแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเม็ดของแท้เว้ย ตัวใหญ่เว้ย ดูมันโอ้โหดู เฮ้ยจ้า ตัวใหญ่เบ้อครับอือ สุดสุดสุดเว้ย ดูมันดูมันอ้าย เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยของแท้เว้ย เฮ้ยโอ้ยไม่ละ ดูลุง
มาติดตี
มาติดติดครับโอ้โหปลาตะเพียน ปลาเต
มีไข่อะเนี่ยดูละ
เออปลาตะเพียน size size เดียวกันเลยอ่ะ
อืมนี่ไงหางเห็นหางมันไหม
อ่ะไป
หาง
ไปคุย ลุยๆดีกว่าไปเก็บก่อน ไหนเอาไหนหางมันเบี้ยวๆอ่ะ
ก็หางมันกุดเนี่ยโดนไอ้ตัวนี้แหละกัด
เออเฮ้ยใช่ใช่ใช่
ฟังตัวออกมาหางกุดเลยนะโดนแงบ
เนี่ยว่าแล้วนี่ไงโดนโดนไอ้ตัวนี้แหละเนี่ยดูตัวนี้งับเอาเนี่ย
เออตัวนั้นมันไวไง
อ๋อมันโหดจัดเว้ย ปลาปลาอะไรนะกินพืชเหรอนี่ดูปลากินพืชนะ
นี่มันมันก็กินพืชก็ถูกของเขานะ
เออกินพืชเหรอดูฟันมันดิเออดูฟันมันดิกินพืชเปล่าอ่ะ
กินพืชด้วยแต่ถ้าใครเผลอก็แงบเขาอะ
เออกัดไข่ตายอ่ะ <laughs> ปลาจระเม็ดนะเนี่ย ฟัง ดูข้อมูลมาอุ้ยไม่แล้วครับจระเม็ดแน่นอนครับนี่ครับโอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ย
ไม่แล้วครับโอ้ย เดี๋ยวดึงขึ้นให้ดูนี่ครับ
เมนูอะไรดีเนี่ย
โอ้โห
ต้มยำเหรอ
โอ้โหต้มยำสิเนื้อมันเนื้อมันสวยนะ
นึ่งนึ่งมะนาวก็อร่อยนะ
ลงไปลงแป๊บเดียวนะครับมัน
นึ่งซีอิ๊วก็ได้นะ
แป๊บเดียวจริงๆนะมันงับเข้าไปเลยครับลงอีกแล้วครับเมื่อกี้มุมเดิมนี่เลยปลาจระเม็ดสองตัวติด นี่ครับปล่อยลงไป อ่ะ ถ้าลากมิดคือใช่ครับถ้าไม่มิดก็คือตัวเล็ก ตัวเล็กตอดครับ โอ้ยติดว่ะ พี่เอกไม่อยากได้ตัวเล็กดูสิ
เอาเลย
ปลานิลอะ
เอาเลยซันเดี๋ยวมันก็ตาย
ปลานิลนี่มันมันโอ้โหมันเกี่ยวอย่าง
ปลานิลเยอะมากซันเอาเลย
เกี่ยวอย่างเงี้ยมันตายไหมเนี่ย
ผ้ามาปะ
ฮะ ไม่ได้เอาผ้ามานี่นะ
เดี๋ยวให้กองซวบก็ได้นะ
แต่ตัวนี้ให้กองไหม
กินดิบๆเลยกองอะ
เอ่อมัน มันเกี่ยวโดนจมูกมันนะ เนี่ย
เอาเลยเดี๋ยวมันก็ตายเยอะมากซัน เป็นฝูงเลยเนี่ย
อืม
ไซเนี่ย
ปลานิลปลานิล อ่าลองดูนะลองดูลุงแล้วกันนะครับเนี่ย ช่วงที่รอ
หมายตื่นแล้วเนี่ยหมายแตกแล้ว
ใช่หมานี้น่าจะตื่นแล้วครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวไปทางอื่น
ได้ขยับไปนิดนึงก็ได้ ดูต่อ ตัวเล็ก อย่างนี้ตัวเล็กลาก อย่างนี้มันตัวเล็กลากไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ออกไป ตัวเล็กตัวเล็กมันลากมันไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลาจระเม็ดอะปลาจระเม็ดมันต้องลากมิดเลย <coughs> ตัวเล็กแล้วมั้ง ลากสมิดเลย ไอ้ <laughs> ไอ้นิน ปลานินครับเอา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 ละตัวนี้ใช้ได้เยอะ
แล้วเก็บแล้วเอาหมด
ไปครับมามาดูผลงานครับ ผลงานเพลงวันนี้นี่มีดมาแล้ว นี่จะบอกว่าอันนี้ อันนี้ปลาดุกทั้งนั้นนะนี่ปลาดุกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เยอะมากครับปลาดุกปล่อยตัวเล็กไปเนาะตัวเล็กปล่อยไปแล้วหลายตัว อ่าแล้วก็ อันนี้ครับอันนี้จะเป็นพวกพวก โอ้ยอันนี้นะครับนี่ เฮ้ยกบกบ นี่จะเป็นพวกปลาทับทิมปลาตะเพียนนะแล้วก็ เหมือนได้ปลาหมอมาตัวหนึ่งนะตรงเนี้ยโอเค ส่วนอันนี้ครับนี่อันนี้ไฮไลท์ครับ นี่คือพวก นี่ครับปลาจาระเม็ดครับปลาคู นะครับตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ ครับปลาจาระเม็ด นะครับปลาจาระเม็ดตัวใหญ่ๆครับผม นะครับ เนี่ยจากบ้านสวนลุงเอกบ้ากิ๊กนะครับ นี่นะครับนี่ ตัดครีบออกก่อนนะครับ จะได้ไม่กวนนะเวลาถอดเกล็ดอะไรไม่กวน เผื่อมือไปโดนนะครับ อืม เคลียร์ครีบออกให้หมด เราจะมาดูกันว่าปลาจระเม็ดเขาบอกว่าขยายพันธุ์เองไม่ได้ดูว่ามีไข่ไหม ถ้าเกิดมีไข่นี่นะครับวงแตกครับ <laughs> แสดงว่ามันขยายพันธุ์เองได้มีไข่ สวยแล้วนะ นะฮะ <coughs> ตัดคลิปออก ล้าง ขอดเกล็ดก่อนนะครับ ตัวปลาเกล็ดค่อนข้างละเอียดนะครับเนี่ยละเอียดมากนะ เกล็ดออกสีเงินนะตัวนะครับเนี่ยถอดเกล็ดนั้นดูฮะตัวจะลายๆนะครับด้านใน นี่ครับโอเคเกล็ดเรียบร้อยตัวนี้ เดี๋ยวลาดเกล็ด เออจ้ะ ล้างหน่อย น้ำนิดนึง ต่อไปตัดหัวครับ เสียดายเนื้อตรงส่วนหัวนะมันโค้งนิดนึงก็เลยจะตัดเฉียงนะครับ นี่ครับตัดเฉียง ตัดเฉียงลงมา โอ้โหดู ไส้เยอะครับ ผ่าท้องไส้ครับ ง่ายนิดเดียวปุ๊บ โอ้โหดู อันนี้จะเป็นพืชนะ เนี่ยพวกพืชที่มันกินนะครับ ไส้มัน อ่าโชคดีนะครับไม่เห็นไข่นะ <laughs> ยังไม่เห็นไข่แล้วโชคดีอยู่เนี่ยถุงลมมันใหญ่มากนะครับ มันน่าจะอึดมากนะ เนาะ สังเกตดูปลาตัวไหนมีถุงลมใหญ่ๆเนี่ยอึดมาก แซลมอนตื่นแล้วเหรอ
ลงมาแล้ว
โอเค ครับนี่ เดี๋ยวล้างก่อนนะครับนี่ครับ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ดูฮะ
อันนี้จะเอาไปทำเป็นต้มยำเนาะ ต้มยำง่ายๆครับบั้งยาวๆเลย เนื้อสวยมากครับจะบอกว่า ปลาตัวนี้เนี่ย เลี้ยงง่ายโตไวมาก กระเด็นตก <laughs> ล้างอีกรอบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวบ้างนี่กัน อือหือ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เนื้อสวยครับเนี่ยสวยมาก สวยจริงๆนะฮะ เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับ ทำต้มยำนะวันนั้นนี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับนี่ครับหนึ่งตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเนื้อให้ดู อันนี้ขอล้างหน่อยนะกี่ตก ล้างเยอะนี่ จริงแร่แล้วไม่อยากล้างนะครับนี่ครับนี่ แร่แล้วไม่อยากล้างเพราะว่า โอ้โห นี่ครับเนื้อสวยมากครับปลาจระเม็ด จริงถ้าไม่คิดอะไรมากนะเลี้ยงมากินเนี่ยน่าจะดีครับเนื้อดีมากดูท่า โอเคครับดูชุดปลาจระเม็ดที่ได้นะครับเยอะมากครับวันนี้ บ่อเล็กแต่ปลาใหญ่ครับ วันนี้ ต้มยำชุดใหญ่ครับ อืม หั่นเนื้อปลาแบบนี้เสียวนิ้วเหลือเกินนะครับขอยืมนิ้วหน่อยนะครับจะหั่นนิ้วคุณผู้ชมเหรอคะเปล่าครับจะขอนิ้วคุณผู้ชมมากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจช่องหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับกดซับให้ด้วยนะจ๊ะ